คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ อันดับแรกคือ เด่นในเรื่อง connection ในเรื่องการแบบว่าเจอเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการกินการดื่ม ถือว่ามีความสุขมากๆ การเงินในสัปดาห์นี้หรอ ไม่ติดขัด ใช้จ่ายกับของใช้ส่วนตัว ครีม เครื่องสำอาง ของในบ้าน เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึงการใช้จ่ายกับของกิน การดูแลบ้านก็ได้ แต่ว่าเราคิดเยอะคิดมาก เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน ถ้าถามว่าติดขัดไหมก็มองว่าไม่ การงานหรอเบื่อมาก พูดอะไรไปก็ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครสนใจ หรือถ้ามีใครมาเสนอ ความคิดเห็นหรือข้อคิดเห็นเสนองานอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะซ้ำเดิมเบื่อมาก ก็เลยอยู่ในช่วงที่ปลีกวิเวกไม่อยากโฟกัสไม่อยากสนใจหรือว่า ไม่อยากเข้าสังคมอะไรกับใครในช่วงนี้เลย คนโสด ปิดกั้น ถ้าเธอไปชอบใครในช่วงเนี้ยเขาจะไม่อยากคุยไม่อยากสานต่อไม่อยากคุยไม่อยากโฟกัสไม่อยากยุ่งกับเธอ ส่วนถ้าตัวเธออยู่เฉยๆอะแล้วมีคนเข้ามาเธอไม่อยากตอบเธอไม่อยากอะไรเลย เธอรู้สึกว่าการมีความรักมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาจุกจิกฉะนั้นเธอขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อน เหมือนเธอมองเห็นแต่ปัญหาแล้วเธอก็เลยกลายเป็นคนที่เริ่มต้นในความสัมพันธ์ยากมากๆ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะให้ status ก็ไม่ให้ แล้วจะไปคุยกับคนอื่นก็ไม่กล้า เต็มไปด้วยความคาราคาซังยืดเยื้อมากๆ ไม่มีอะไรที่แบบว่าได้ดั่งใจเลย สุดท้ายคนมีคู่คิดมากนะ คิดมาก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 และมาก เป็นปัญหาตั้งแต่ในอดีต ปัญหาจุกจิกหรือว่าปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันเคยเป็นปมสำหรับเรามากๆ จนกลัวว่าจะเกิดขึ้นอีก กลายเป็นคนที่คิดไม่ตก วิตกกังวลมากๆ แต่ว่าพยายามที่จะไม่พูด พยายามที่จะเก็บอารมณ์ พยายามที่จะไม่สื่อสารออกมาว่าไม่พอใจหรือว่าไม่โอเค